แหงนะคะ มีความเชี่ยวชาญด้านไลเคนค่ะ ทั่วๆไป คนต่อไป ใคร
ค่ะพี่หนูก็ได้ค่ะ ค่ะ ชื่อพี่มูนะคะ มาจากรามคำแหงค่ะ
ค่ะ ชื่อแก้วค่ะ มาจากศรีสวัสดิ์ ชื่อฟ้าค่ะ มาจากประชามงคล ชื่อมะขามค่ะ มาจากพระเจ้าพิทยาคม
ดังๆเลยนะคะ
ชื่อนัทค่ะ มาจากเอ้ย
ลืมที่มา
หนองปลือพิทยาคม
ชื่อเล็กครับมาจากศรีสวัสดิ์วิทยาคมครับ
โอ้ยอาจารย์กลืนมากเลยนะครั้บ
โอ
ชื่อกุ้งค่ะ มาจากศรีสวัสดิ์ ชื่อหมวยค่ะ มาจากรัชดาภิเษกค่ะ ชื่อแปมค่ะ
ค่ะ
มาจากพนมทวนชนูปถัมภ์ค่ะชื่อดาวค่ะ
ค่ะ
มาจากโรงเรียนศรีสวัสดิ์ ชื่อหญิงค่ะ มาจากประชามงคล
โอเค
อืมรู้จักชื่อกันแล้วเนาะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามแล้วใช่ปะ
ฟังให้ได้นะคะ
มีสามอย่างนะคะ ที่เมื่อกี้เราบอกก่อนที่จะไปสันทนาการกันคือ คิดชื่อกลุ่ม สโลแกนกลุ่ม แล้วก็ท่าประจำกลุ่ม ฝากให้น้องๆคิดในระหว่างที่เดินเข้าไปด้วยนะคะ อาจารย์ด้วยนะคะ ไม่ใช่น้องอย่างเดียว อาจารย์ด้วยค่ะ
ตอนนี้เราเป็นทีมเดียวกันแล้ว
เราจะมีการประชันกันนะคะ ยอมแพ้กันไม่ได้ในเรื่องนี้นะคะ
ถ้าอย่างนั้นเราจะโดนลงโทษอย่างนั้น
ค่ะ แล้วเราแบ่งกลุ่มย่อยแล้วเนาะหนึ่งสองสามเดินด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะได้ทำงานด้วยกันนะคะ
อ่ะคนไหนถืออุปกรณ์บ้างคะ
ใครถืออุปกรณ์อยู่
ใครถืออุปกรณ์บ้างที่แจกให้เมื่อกี้ โอเคค่ะ แยกเข้ากันเลยก็ได้ เดี๋ยวเราจะได้ดูกันง่ายๆหน่อย
สามคนสามคน จำไม่ได้แล้วว่านับเลขอะไรไปนับเลย
อ่ะจำไม่ได้แล้ว
โอเคค่ะ จากเมื่อเช้านะคะเราเราบอกว่าเออไลเคนนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตระหว่างปลากับสาหร่ายนะคะ อยู่บนเปลือกไม้บนพื้นหินอยู่ตามที่ต่างๆได้นะคะ ตอนนี้อยากให้ทุกคนมองเข้าไปข้างในป่าค่ะ มีใครเห็นไลเคนหรือยังคะ
ไหนเอ่ย
จริงเหรอ อันไหนคืออะไรอ้าวมองเข้าไปในป่ารอบๆค่ะ
ใช่ มันเป็นต้นเล็กๆอะไปดูมาแล้วรอบ
เปิดตารอบๆ มีใครเห็นไลเคนไหม
มีตามหินเขียวแต่มองไม่ค่อย
อาจารย์ว่าตามหินเขียวๆใช่ไหมคะ
ตรงไหนเอ่ย
ตามหินที่มันมีความชุ่มชื้น
ใช่ไหม ไลเคนต้องชุ่มชื้นตลอดเวลาหรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูนะคะ เพราะฉะนั้นระหว่างเดินนะคะ ถ้ามีคนไหนมีใครที่มีข้อสงสัยนะคะ เผื่อว่าที่อธิบายได้ไม่ดีไม่เคลียร์ไม่หมดถามได้ตลอดเวลานะคะ พร้อมไหมคะ อุปกรณ์พร้อม
คนพร้อม
คนพร้อม
คนไม่พร้อม ทุกอย่างพร้อมหมดขาดคน
พี่ยังไม่พร้อม
คนพร้อม พร้อมไหมคะ มีแค่เล่นอยู่แล้วนะคะ
ไม่มีใครลืมน้ำนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องเอาน้ำที่นี่กันนะ
มีใครหิวน้ำไหมกินก่อน
มันมีน้ำ
มีไหมคะ จะเอาไหมเอาน้ำไหม
เอาไหมมันจะมีน้ำในรถอยู่
จากในป่านะคะ เวลาที่เราเดินเข้าป่าเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่ามีไลเคนหรือไม่มี สังเกตจากอะไรเมื่อเช้า ไลเคนอยู่ที่ไหนอะ ไลเคนอยู่ที่ไหน
ตามต้นไม้ตาม
อาจารย์
ตามก้อนหินตามต้นไม้ตามเรือนยอดก็มี
อืม
อาจารย์
ฮะเฮ้ยเรียนแบบคำตอบกันได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยมันต้องมีหลากหลายบ้างนี่
ไม่เคยมีจะผิดเป็นครูนะเว้ย ตอบผิดอ่ะ
ถ้าผิดเป็นครูหนูผิดบ่อยเป็นอธิการแล้วค่ะอาจารย์คะ นะคะ ไม่ผิดนะคะ คืออยู่ตามก้อนหินตามต้นไม้ตามเปลือกไม้ ใบไม้ทุกอย่างนะคะ มี แต่ที่เดียวที่เราจะไม่เจอไลเคนเลยคือที่ไหนคะ?